สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้บีมาตอบอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับคนที่ใช้แปรงอะไรมันควรจะใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีพี่คนนึงถามบีมาค่ะ ตอนแรกบีกะจะพิมพ์ตอบแล้วก็แบบเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวบีมาให้ดูดีกว่าสำหรับคนที่จัดฟันนะคะโอ้ยคนที่จัดฟันบีไม่เคยเห็นหมอจัด ไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยเห็นหมอแนะนำให้ใช้แปรงไฟฟ้านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แปรงไฟฟ้าคือเวลาเรากดทีเนี้ยคือมันจะความ เร็วแล้วก็ความแรงของมันค่ะ มันอาจจะไปกระเทาะให้ bracket อะค่ะที่เหล็กที่ bracket ที่มันติดอยู่กับตัวฟันนะหลุดไปอะไรอย่างนี้เขาก็จะมี แปรง สำหรับคนจัดฟันโดยเฉพาะอะค่ะ หลายคนก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วอะไรเงี้ย หลายคนที่จัดฟันนะคะ มันก็จะเป็นแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะบีมาให้ดูเฉยๆ มันจะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยค่ะ ตรงขอบมันนะคะ ขอบสองข้างเลย มันจะสูงกว่าตรงกลาง ตรงกลางมันจะสั้นกว่าค่ะ เขาจะตัดมา มันจะเป็นคล้ายๆแบบรูปตัว V อย่างเงี้ยค่ะ เป็นรูปตัว V อย่างเงี้ย ตรงกลางตรงเนี้ย มันจะ ขนแปรงมันจะสั้นกว่า แล้วก็ตรงขอบมันก็จะสูงกว่าอะไรเงี้ย เพื่อที่เราเวลาเรา แปรงฟันใช่ไหมคะ ตรงที่เราใส่เหล็กจัดฟันเงี้ย ตรงที่มัน สั้นกว่าเงี้ย มันก็จะได้ไปคร่อมพอดี แล้วก็ไอ้ตรงที่มันสูงกว่าเนี้ย มันก็จะโดนตัวฟันเรา ก็คือขจัดคราบแบคทีเรียได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ซื้ออ๋อแล้วก็ต่ออีกนิดนึงสำหรับคนที่จัดฟันนะคะ คนที่จัดฟันคือขาดไม่ได้เลย หลังจากที่เรามีแปรงจัดฟันสำหรับจัดฟันใช่ไหมคะ แปรงอันเนี้ยสำหรับจัดฟันแล้วก็แปรงปกติไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีไอ้ที่บีโชว์ไปให้ดูเมื่อวานเนี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือ ไอเนี้ยค่ะ อะไรนะ ภาษาไทยบีลืมอีกแล้วอะจำไม่ได้เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือทิ่มแบบ ทิ่มไปตามซี่ฟันเนี่ยนะคะบีให้ดูแป๊บนึง อย่างที่บีให้ดูเมื่อวานเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามซอกฟันเนี่ยนะคะ ตามซอกฟันเนี่ยแย่ไปเลย แย่ไปเลย เพราะว่าบางคนคิดว่าแปรงเสร็จแล้วก็โอเค แต่ว่ามันจะมีเศษอาหารที่มันอยู่ตามซอกฟันเราเนี่ยค่ะ คือจะเยอะมากเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตามซอกฟันเนี่ยก็แปรงไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ คือถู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 แล้วเราจะรู้ว่าแบบมัน มีเศษอาหารเยอะมากเนี้ยนะคะ แล้วก็ อันนี้มันคือเราปกติแล้วมันแบบใช้ครั้งหนึ่งก็ทิ้งแหละ แต่สำหรับบีเองอะบีก็เราใช้เองก็ไม่เป็นไรเงี้ยบีก็ใช้เสร็จแล้วก็ไป พูดอะไรเดี๋ยวนะคะบีลืมภาษาไทยแล้ว เอาไปล้างน้ำแบบเขย่าเขย่าอะไรเงี้ยแบบล้างเสร็จปุ๊บก็เอามาใช้ต่อได้นะคะคือใช้จนมันจะเปื่อยอะค่ะพูดถึงนะแล้วก็แบบนี้นะคะ แปรงตามซอกฟันเล็กๆแบบนี้มันก็จะมีขนาดนะคะคนไหนคือเด็กวัยรุ่นหรือไม่เกินสัก ยังไม่ถึงประมาณ30เป็น25 25ลงมาค่ะ คงต้องใช้หัวเล็กหัวเล็กบีหมายถึงว่ามันจะมีรุ่นแบบนี้ค่ะ 0.4 0.6 อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ 0.7 อย่างเงี้ย ไอ้ที่ เลขที่มันน้อยๆอะ 0.4 0.2 0.3 อะไรเงี้ยหัวมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆไอ้พวก 0.7 อะหัวมันก็จะใหญ่กว่านี่นะคะเดี๋ยวบีเปรียบเทียบให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้ 0.4 อันนี้ 0.7 เนี่ยค่ะคือหัวมันเห็นไหมหัวมันก็จะแบบใหญ่กว่าอย่างเงี้ยคนที่มีอายุแล้วค่ะส่วนมากคือเหงือกเขาล่นใช่ปะคะมันก็จะมีช่องโหว่เยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้อันใหญ่เพราะว่าใช้อันเล็กมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็ต้องทิ่มซ้ายทีขวาทีแต่อันนี้ก็คืออันใหญ่มันก็เหมาะนะคะสำหรับอันนั้นมากกว่า โอเค แล้ว บีก็มีไอ้นี่มาให้ดูด้วยนะแป๊บนึงค่ะ สำหรับคนที่ บอกว่าอย่างเงี้ยหายากแล้วก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็ใช้ Dental Floss ก็ได้ค่ะ Dental Floss ก็ได้แต่ว่า Dental Floss นี่ก็ต้องใช้ระวังหน่อยก็ต้องเวลาใช้ Dental Floss ทีนะคะเดี๋ยวบีใช้ให้ดู นี่นะคะ Dental Floss ปุ๊บ เนี่ยค่ะเดี๋ยวบีจะตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าเห็นไหมคือหรือว่ามันใกล้ใกล้ไป เนี่ยค่ะ Dental Floss ใช่ไหมเราก็อย่างนี้แล้วก็เราก็ต้องเลื่อยไปตามเนี่ยค่ะคือแบบเลื่อยลงตามตัวฟันนะคะคือไม่ใช่กดลงไปเลยคือถ้ากดลงไปเลยเนี่ยเหงือกอ่ะมันอาจจะเจ็บได้นะคะเหงือกอาจจะได้รับการแบบกระทบกระเทือน แบบจากแรงที่เรากดลงไปอย่างเงี้ยก็คือให้แบบเนี่ยค่ะค่อยๆเลื่อยมันลงไปตามขอบ ฟันนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะเลื่อยลงไปเลื่อยลงไปนะคะแล้วก็แบบอย่างทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกวนๆนิดนึงแล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ บางคนอาจจะแบบแบบเอาแล้วถ้านิ้วใหญ่กว่าเราจะทำยังไงบางคนก็เอานิ้วเข้าปากไม่ได้ก็อยากจะแบบว่าทำความสะอาดซี่ข้างในสุดเนี้ยก็คือนิ้วมันเข้าไม่ถึง เราก็จะมีแบบนี้ค่ะตามร้านขายยาก็น่าจะมีวัตสันหรืออะไรเงี้ยเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวเนี้ยคือมันจะช่วยได้คือเนี่ยค่ะก็เข้าปากไปเลยแล้วก็เนี่ยค่ะ เหมือนกันเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยให้ ทำความสะอาดง่ายขึ้นเนี่ยนะคะอันนี้มันสามารถเข้าไปลึกๆได้ แล้วก็บีจะมีอีกทีนึงถ้าสมมติว่าใครที่แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยคือมันแพงกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรเราก็จะมีรุ่นแบบนี้เป็นไม้จิ้มฟันนะคะเป็นไม้จิ้มฟันแต่ว่า เห็นนะคะ แต่ว่าไม้จิ้มฟันในที่นี้ที่บีหมายถึงไม่ใช่กลมๆแบบบ้านเรานะคะ กลมๆแบบบ้านเราคือมันคือไม้จิ้มฟันตามร้านอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับถ้าคนที่อยากจะดูแลเหงือกจริงๆหรืออะไรเงี้ย มันจะมีไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นแบนๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเป็นแบนอย่างเงี้ย เนี่ย นะคะ แบนๆอย่างเงี้ย เล็กๆ เอาตรงนี้นะคะ ด้านที่มันแบบว่าไม่มีคมขึ้น แล้วก็เอาด้านที่มันคมๆนะคะ ลงที่เหงือก ก่อนที่เราจะใช้นะคะ คือมันเป็นไม้ใช่ปะคะ มันอาจจะมีความแข็งหรืออะไรเงี้ย เราก็ไปเอาเปิดน้ำ ก็คือ เปิดน้ำใส่มันนิดนึง เพื่อที่จะให้มันซอฟต์ลงนะคะ แล้วค่อยแบบแหย่เข้าไป แหย่เข้าไป แหย่เข้าไป อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ บีมี เรียกว่าอะไรนะเพื่อตอนไหนเด็กอายุกี่ขวบถึงจะสามารถที่จะใช้แปรง ไฟฟ้าได้นะคะ คือแนะนำตามที่บีได้ไปอบรมมา ก็คือเขาจะแนะนำให้ เด็กเริ่มใช้ตอนที่เด็ก 2 ขวบ 3 ขวบเงี้ยค่ะ ก็เริ่มใช้ได้แล้ว แต่ว่าแน่นอนมันก็จะเป็นหัวเล็กๆนะคะ เป็นของเด็ก เป็นของเด็ก นะคะ เพราะว่าเด็กเขาเริ่มจะรู้แล้วว่าแบบ มัน เขาเริ่มจะรู้แล้วค่ะว่าแบบเขาควรจะอยู่ในระดับที่ไหนอะไรยังไงนี่นะคะ แล้วก็แล้วทำไมบีถึงแนะนำจริงๆว่าให้ใช้ แปรงไฟฟ้า เพราะว่าแปรงปกติเราอะค่ะ คือมันเข้าไม่ถึงอะคือเข้าไม่ถึงแล้วก็ทำความสะอาดได้ยากมากเลย ฟันซี่ในสุดอะค่ะ คือมันอยู่ติดกับพุงแก้มใช่ป่ะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นหัวยาวใช่ไหม แล้วหัวแปรงอะมันก็เล็ก การที่จะใช้อย่างเงี้ยเราก็บีบ ยาสีฟันลงไปนะคะ คือไม่ต้องใหญ่ เท่าแบบหัวนิ้วมือแค่นี้เอง คือไม่ต้องแบบ เต็มสเต็ป คือไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องเต็มหัวยาสีฟัน นะคะ ก็ใส่ไป แล้วก็เอาแปรงเนี่ยเข้าไปในปากก่อน แล้วถึงจะกดนะคะ ก็เริ่มแปรงมาอย่างที่บีบอกค่ะ คือไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรเลย เราแปรงเนี่ย แล้วก็ให้มันไหลไปเรื่อยๆ โอเค โทรศัพท์มาแล้วบีก็เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวบีมาต่อ รับโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ถึงใช้แปรงอันนี้ใช่ไหมแนะนำให้ใช้แปรงนี้เพราะว่าหัวมันเล็กใช่ปะคะ แต่ส่วนมากอะตามถ้าเราซื้อมาเป็นเซตอย่างเงี้ย มันก็จะมีหัวแปรงเยอะแยะให้เลือกเลยอะไรเงี้ย แต่บีไม่แนะนำเนาะไอ้แบบเนี้ย คือหมอที่นี่เขาบอก โยนทิ้งถังขยะไปเลย <laughs> โยนทิ้งถังขยะไปเลย คือมันไม่ได้ใช้อะไอ้ที่ใช้ ก็จะมีแบบเนี้ย ไอ้ที่หัวที่มันเป็นเล็กๆ แล้วก็ นุ่มๆนะคะ แปรงสีฟันอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเลือกที่จะใช้แปรงสีฟันเนี่ย เลือกซื้อแปรงสีฟันเนี่ย ขอให้เลือกที่มันนุ่มไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าแข็งอ่ะ มันจะกลายเป็นแบบว่าเราแบบเอาไปเลื่อยคอฟันนะคะ ขอให้เลือกที่นุ่มๆไว้ก่อน โอเค อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลิ้นนะคะ ลิ้นก็อย่าลืมแปรง มันจะมีแปรงสีฟันที่แบบว่าคือมีแปรงสีฟันที่มันจะเป็นแบบว่าตะปุ่มตะปุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะคะ อันนี้คือสำหรับให้แบบว่าแปรงลิ้นอะไรเงี้ยถูๆลิ้น แต่ถ้าคนที่มีแบบนี้ก็จะดีเลยค่ะ อันเนี้ยไว้สำหรับเกาลิ้น แต่ว่าไม่ต้องหนักไม่ต้องอะไรนะคะ ไม่ต้องหนักไม่ต้องอะไรก็คือแบบธรรมดาอะไรเงี้ย ก็คือให้แบบมันได้ทำความสะอาดบ้างแล้วลิ้นเราก็จะลื่นอะไรเงี้ย มันไม่เป็นที่กักเก็บของแบคทีเรียนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่า ไม่ว่าจะว่าอะไรนะคือถ้าสมมติว่าใครไม่มีที่แปรงลิ้นหรือว่าซื้อแปรงสีฟันมาแล้ว แต่ว่ามันไม่มีที่แปรงลิ้นตรงนี้ เราก็ใช้ตรงขนแปรงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคือเราไม่ได้แปรงแบบนี้นะ แปรงลิ้นแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแบบแค่แบบแตะๆ อันนี้คือลิ้นใช่ปะคะเราก็ค่อยๆปัดอย่างเงี้ย เอาตรงเนี้ยค่ะ เอาตรงขอบๆที่มันแบบนุ่มๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ เอาตรงขอบๆเงี้ย เนี่ยปัดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องแรง ปัดสัก 2-3 ครั้งอย่างเงี้ยก็พอ โอเค ถ้างั้นนะบีไปแล้วเนาะ มาเพิ่มสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้กัน แล้วก็ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสมมติว่าใครยังมีแบบว่าข้อสงสัยหรืออะไรอย่างงี้ก็ถามบีมาได้เลยเนาะ โอเค ถ้างั้นไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย